สวัสดีค่ะ แม่บุ๊ก InspireMom วันนี้แม่บุ๊กจะมา inspire คุณแม่ถึง สี่ วิธีที่จะทำให้ลูกน้อยนะคะ มีหัวทุยและหัวสวยงามแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยคุณแม่จะต้องเข้าใจก่อนถึง สาม ปัจจัยที่ทำให้ศีรษะของลูกน้อย มีความแบนตั้งแต่ตอนเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการที่คุณหมอทำคลอด หรือการที่คุณหมอดึงศีรษะของลูกน้อยออกมานั่นเอง ข้อที่ สอง ก็คือการที่ baby อยู่ในครรภ์นะคะ จะมีการโดนกดทับของศีรษะอยู่ตลอดเวลา ข้อที่สามนะคะก็คือเกิดจากการที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ลูกน้อยนอนท่าเดิมเป็นเวลานานๆนั่นเองค่ะ ส่วน สี่ วิธีนะคะที่จะทำให้ลูกน้อยมีศีรษะที่ทุยที่สวยแบบนี้นะคะ วิธีแรกเลยก็คือการที่ให้ลูกน้อยนะคะ นอนหงายแบบนี้ค่ะคุณแม่ เพราะว่าในช่วง สาม เดือนแรกนะคะ เป็นข้อสำคัญมากที่อย่าให้ลูกน้อยนอนคว่ำค่ะ เพราะจะทำให้ลูกน้อยเกิดอาการขาดอากาศหายใจได้ พอจากลูกน้อยนอนหงายนะคะ คุณแม่ก็พลิกซ้ายนะคะ แล้วก็พลิกขวาแบบนี้ในระยะเวลาที่เท่า ๆกันนะคะ เฉพาะส่วนของศีรษะนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้ลูกน้อยนะคะ นอนบนคาร์ซีทหรือรถเข็นเด็กเป็นเวลานาน เพราะจะทำให้ช่วงท้ายของศีรษะค่ะโดนกดทับ แน่นอนค่ะ พอโดนกดทับเรื่อยๆ ศีรษะของลูกน้อยยังไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะเกิดความแบนได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ คือการที่ให้ลูกน้อยนะคะ เวลาให้นมนะคะ สลับซ้ายสลับขวาไปมา หรือเวลาอุ้มก็เช่นเดียวกันค่ะ สลับซ้ายทีนะคะ แล้วก็ขวาที อย่านะคะที่จะให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นประจำจะทำให้ศีรษะนะคะ รวมถึงบริเวณคอของลูกน้อยเนี่ยมีการบิดเบี้ยวได้ค่ะคุณแม่ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ในสมัยนี้เนื่องจากมีการผลิตสินค้าเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคุณแม่ค่ะ คุณแม่สามารถเลือกนะคะหมอนนะคะที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณแม่ได้ อย่างเช่นหมอนหัวทุยแบบนี้เป็นต้นค่ะ คุณแม่อย่าลืมนำสีวิธีนี้นะคะ ไปทดลองใช้กัน เพื่อที่จะทำให้หัวของลูกน้อยมีความทุยความสวยนั่นเองค่ะ